สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมซูมหนังจากจอคอมพิวเตอร์มาให้ดูนะครับ เพื่อให้เห็นว่าตอนนี้ผมกำลังลงมือพากย์เสียง เรียกว่าพากย์เสียงเป็นเสียงไกด์นะครับ ก็คือพากย์ทุกเสียงนะครับ พากย์ทุกตัวที่เห็นอยู่ในจอหนังนี่แหละครับ ของหนังเรื่องชายชาตรีปี 2007 นะครับ ซึ่งเรามีโครงการที่จะนำฉายเพื่อรำลึกถึงพระเอกมิตรชัยบัญชาในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับ หนังเรื่องนี้ได้ฟิล์มมา3ม้วนนะครับ แต่ว่าสภาพไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ตัดต่อแล้วจะยาวประมาณแค่ชั่วโมงเดียวนะครับ แล้วใน1ชั่วโมงนั้น บทพากย์หนังนี่มีเป็นร้อยหน้าเลยนะครับ วิธีทำไกด์เสียงของผมก็คือ จะต้องเอาฉากนั้นมาดูนะครับ แล้วก็อ่านบทพากย์ในชุดนั้นทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อที่จะดูว่ามีปากตรงไหนเหลือแบบชัดๆบ้างนะครับ ก็จะกำหนดตรงนั้นแหละครับ ให้พากย์เป็นตามบทพากย์ ส่วนถ้าไม่มีนะครับ หรือว่าปากไม่ชัดหรือว่าปากอ่านไม่ออกเลยนะครับ ก็จะใช้วิธีพากย์เสียงแบบ off scene นะครับ ก็คือว่าพากย์ทับตัวละครตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ที่ไม่พูดนะครับ เพื่อที่จะเชื่อมโยงเรื่องราวของหนังนั้น ให้รู้เรื่องนะครับ ไม่งั้นคนดูก็จะดูไม่รู้เรื่องนะครับ ในระหว่างที่พากย์ไกด์เสียงอยู่นั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าฉากใดฉากหนึ่งนั้นมีเสียงเอฟเฟกต์นะครับ เช่นเสียงเตะ เสียงต่อย หรือว่ามีเสียงปืนนะครับ หรือว่ามีเสียงรถยนต์นะครับ ก็จะถือโอกาสวางเพลง background หรือว่าวางเสียง background นั้นไปด้วยเลยนะครับ เพื่อที่จะได้รู้จังหวะปากนะครับ ไม่งั้นเวลาเราทำไกด์เสียงนะครับ เราก็พากย์ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเกิดมีเสียงเตะเสียงต่อยนะครับ เสียงเตะเสียงต่อยนี้จะทำให้เสียงพากย์นั้นขาดหายไปทันทีนะครับ ผมก็ใช้วิธีวางเสียงเตะต่อยไปก่อนเลยนะครับ เพื่อที่จะรู้ว่าเราควรจะพากย์ไกด์เสียงในจังหวะไหนนะครับ การพากย์ไกด์เสียงหนังนั้นก็จะคล้ายๆกับหนังขายยาหรือว่าหนังกลางแปลงในสมัยก่อนนะครับ ที่นักพากย์คนเดียวที่เป็นผู้ชายนั้นพากย์เสียงทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับ ก็ฟังดูก็จะคล้ายๆอย่างนั้นแหละครับ และเมื่อผมพากย์ไกด์เสียงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นหน้าที่ของสามป้า ก็คือป้าเทพป้าแตงป้าสุนะครับ แห่งกลุ่มวัยหวานวันวานนะครับ ที่จะมาลงเสียงอีก เพื่อไม่ให้เสียงมันซ้อนกันนะครับ แล้วหนังถึงจะออกมาสมบูรณ์ พร้อมที่จะฉายในเดือนตุลาคมครับ วันนี้นำตัวอย่างของไกด์เสียงมาให้ดูก่อนนะครับ เพื่อเป็นการรายงานนะครับว่า ตอนนี้กลุ่มวัยหวานวันวานของเรานั้นกำลังทำอะไรกันอยู่นะครับ ดูตัวอย่างไกด์เสียงพากย์ได้เลยครับ ให้เสียงภาษาไทยโดย ลุงมนัสป้าเทพป้าแตงและป้าสุ
อุ้ยถ้าไร่ตาสดนะผมไปส่งคุณไม่ได้หรอกครับ
แล้วไปได้แค่ไหน
อุ้ยสุดป้ายก็ที่ร้านเถ้าแก่ยงนี่แหละครับ
อ๋องั้นก็ได้
อุ้ย
อุ้ยไม่มีทาง
ย
เดี๋ยวน้องชาย
ดูสารรูปแล้วไม่ใช่คนแถวนี้นี่ รู้จักแล้วเปล่าพี่โอ้ย
อ๋อ โอ้ย
พี่คง
โดนตรงไหนวะนี่ดูไม่ทันเลย
สู้พี่คงสู้ หงายสู้สู้หงายสู้สู้
มาจากไหนฉันต้องคว่ำ เพื่อเชียร์จังโอ้ย
หงาย ต้องคว่ำต้องคว่ำคว่ำ
ไม่คว่ำ
คว่ำ คว่ำ
ไม่คว่ำ
คว่ำคว่ำ
หงายดีกว่า
หงายไม่ใช่ได้ตังค์หมู่บ้านนี้เล่นหงายเล่นคว่ำกัน ได้ตังค์แล้วก็กลับ ไปหาให้อีหนูดีกว่าปรากฏว่าเท่าแก่ โชคดี แต่ไอ้หนุ่มคงนี่เป็นใครอ่ะ ดูมอง
อ๋อ
ฮะจะไปไล่เวียงทอง
อ๋อ ใช่จะจ่ายพิเศษให้เท่าแก่ ค่าเสียเวลาค่าเกวียนที่จะไปส่งฉันที่ไร่ตะสน
เห็นจะไม่สำเร็จหรอกต่อให้คงเอามากองจนท่วมหัวไม่มีใครไป
ฮะ ทำไมล่ะรถถูกปล้นเหรอ
ไม่อย่าให้อ้วกพูดเลย
งั้นกลัวอะไร
ดูป้ายนง
อ๋อ
เห็นเปล่า คงที่นี่ก็ไม่ค่อยจะพูดถึงเรื่องคงที่ใกล้เวียงทองกันเท่าไหร่หรอกครับเขากลัวครับ
แปลกแล้วคืนนี้ฉันจะนอนที่ไหนล่ะ
ที่นี่ก็ไล่เพราะมีสองห้อง ว่าแต่คงชื่ออะไรอ่ะแล้วจะเอาห้องไหนอ่ะ
อ๋อ ห้องเอและฉันชื่อชายชาตรี
ห้องเอคงชายชาตรี เดี๋ยวจะยกกระเป๋าไปให้ โอ้ย กระเป๋าหรือกล้องหินเนี่ยหนักชิบหายเลย
ไม่เป็นไรเท่าแก่ฉันยกเอง
ดูเขา
เท่าแก่
เอ้ย
อาหารเย็นชุดหนึ่งด้วยนะ
อาหารเย็นด้วย เอาแรงมาจากไหน ชายชาตรี
โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย
โอ้ยคุณคะมา
โอ้โอ้ ขอบคุณครับ แต่ว่ามันบี้หมดแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ เชิญทานข้าวสิคะ
อ๋อ ครับ ครับ โอ้ยทานข้าว มีแต่ช้อน อุ้ย โอ้ย
นี่ค่ะซ่อม
อ๋อครับเธอคงเป็นหลานสาวเจ้าของร้านนะสิ
ค่ะฉันชื่อสบาย
อ๋อผมชื่อชาย
นายงบอกฉันแล้วค่ะแล้วยังบอกด้วยว่าคุณชายจะไปเวียงทอง
อ๋อ
ไม่ใช่เวียงทองแล้วก็ไม่ใช่ไร่ปัทมา ถ้างั้นก็ต้องไปไร่ร้าง ที่อยู่กลางเวียงทองกับไร่ปัทมา
เธอเดาได้เก่งมาก ฉันเป็นญาติกับลุงสดและฉันก็จะไปหาลุงสดที่ไร่นั้นว่าแต่เธอต้องไปส่งฉันที่ไร่นะ
ค่ะ อืม
อะสบาย อะสบายเรื่องหากินอย่าพูดเล่นนะเดี๋ยวคงได้ยิงนึกว่าเองพูดจริงล้างหน้าก็สวย
ฉันไม่พูดเล่นฉันจะเป็นจริงๆ
ไอ้ยะ เอ้ย
ตั้งแต่เดี๋ยวนี้เลย
เหมาะแล้วน้าจะเอาที่นี่เปิดเป็นโรงแรมใหม่อีกฉันก็จะยึดโรงแรมของน้านี่แหละเป็นที่หากิน
โอ้ย สบาย มันก็เปิดเมื่อคืนลูกค้ารายแรก ผมแต่อิสบาย มาแล้ว
อ๋อเท่าแก่
คงชาย ผมอยากให้เดินทางแต่เช้าเช้าไร่ตาส่งนะไม่ไกลจะให้หนูสบายไปส่งแต่ว่าจะถึงบ่ายๆเพราะว่ามีเกวียงเหลืออยู่เล่มเดียวเท่านั้น ค่าแรงมันก็แล้วแต่คงชายจะให้
อ๋อได้ครับแล้วค่าที่พักค่าอาหารเมื่อคืนด้วยนะ
เล่
เท่าไหร่ล่ะเท่าแก่ คิดรวมกันได้เลยครับ
รวมแล้วก็30 บาทครับ
อ๋องั้นผมให้100 บาท
ฮะ
สบาย แถวนี้คงจะเป็นไร่เวียงทองใช่ไหม
ใช่เป็นบริเวณของไร่เวียงทองของท่านพิพัฒน์ทั้งนั้น
แต่ฉันก็ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมบริเวณที่มีแต่ความสวยงามแบบนี้ ใครๆถึงกลัวกันนะสุดเขตภูเขาลูกนั้นเลยไหม
ใช่ค่ะ คุณชายครับฉันไม่อยากให้คุณมาอยู่ที่นี่เลย
ทำไมล่ะสบาย
ก็มันอันตรายและฉันก็ เป็นห่วงคุณค่ะ นี่พูดจริงๆนะคะ
ระวังด้วย จะถึงหรือยังล่ะ
อ๋อกระท่อมข้างหน้านั่นไง ลุงสด ลุงสดอยู่ไหม
เอา สมัยพาใครมาเอานั่น
อ๋อฉันเอง
อ๋อ
ลุงจำฉันได้ไหม
โอ้ทำไมคิดข้าเก้าคนนี้จะจำลูกชายภูมิพระคุณเนื้อหัวไม่ได้ล่ะ โอ้ย ขอบใจเองมากนะสมัยมันเข้าข้างไหนกระท่อมข้าก้อนเลย
ไม่หรอกจันลุง นายหยงแกบอกว่าให้รีบไปรีบกลับ
อ๋อ อ๋อ
ขอบใจเธอมากนะสบาย
ค่ะไปเที่ยวที่ร้านบ้างนะคะ
มันรุกหน่อยนะครับค่อยๆลุกขึ้นครับ
ไอ้สภาพแบบนี้เหรอที่ลุงสนเรียกว่าบ้าน เห็นทีจะต้องซ่อมแซมใหญ่
อ๋อดีครับ จะได้บ้านใหม่อยู่แล้วเรา นั่นไงพี่ทัศน์มันอยู่นั่นไอ้ขาวจับมันจับ ทรงศักดิ์ไอ้แมวขโมยคราวนี้ยังไม่รอดแน่
ปล่อยเขาเดี๋ยวนี้นะนายทัศน์
จะให้ผมปล่อยได้ยังไงคุณพนารายค่าหัวมันตั้ง10,000 บาทนะ
แต่นายทัศน์ไม่มีสิทธิ์จะจับตัวคุณทรงศักดิ์
ก็สิทธิ์ในความยิ่งใหญ่ของนายพิพัฒน์ที่เหนือแผ่นดินแห่งนี้ไงมาไอ้ทรงศักดิ์ไอ้แมวขโมยก่อนที่จะถึงมือของนายพิพัฒน์ฉันก็ฉลองให้ฉ่ำมือสักหน่อยให้มันสะสมกับที่พวกเองเคยรุมเล่นงานฉันที่ละตะไก่หยง มา อันนี้ของต้นไอ้ของต้นอันนี้ของต้นอันนี้ดอกอันนี้ดอก อันนี้ดอกทุกต้น อันนี้อย่าลืมของลูกน้องนะพี่นะ
ดอก
แล้วนี่ของลูกดอกนี่ของลูกดอกนี่ของลูกดอก
หยุดนะ
พี่ทัดคนมานี่กูเห็นแล้ว
เรื่องอะไรกันทำไมถึงต้องรุมทำร้ายเขาด้วย
มันก็ไม่ใช่เรื่องอะไรของนายอย่าเสือกดีกว่า
แต่เหตุมันเกิดในไร่ของผม และผมก็ไม่ชอบหมาหมู่คุณต้องปล่อยเขา
ไม่ปล่อยโอ๊ยโอ๊ย คุณชายสดมาแล้ว ไอ้ทัดนี่ไอ้ข้าวด้วยไอ้เขี้ยวอีกต่างหากเอาเสือกฟ้าในที่ของกูเดี๋ยวก็ฟาดซะหัวเละเลย
เดี๋ยวลุงสน
แม่ใครให้พวกมึงมาทะลึ่งแถวนี้วะ หน่อยไอ้พวกเสื้อกระบ้าซากกระเบือเดี๋ยวมาซัดให้อย่างพวกมึงนี่รู้จักราชสีห์สดคนนี้น้อยไปแล้วคืนซาอีกจะฟังพี่อุ้ย ฟังมาที่ไร่แห่งนี้เลย
อย่า
แม่ทะลึ่งทะลึ่งเอาเป็นยังไงบ้างครับคุณชาย
อ๋อไม่เป็นไรครับเอาปล่อยพวกมันไปเถอะ
ดีจ้าครับแต่ว่าต้องอบรมพวกมันสักนิดหน่อยก่อนจะอบรมเอาลูกกระสุนออกแล้วใส่ลูกกระสุนใหม่สักก่อนใส่
อย่าจ้ะอย่ายิง
ทีหลังจะเสือกเข้ามาอีก
ไปแล้วจะ
ต่อย
ไม่กลับมาอีกแล้ว
ไป
เอาลุงอย่ายิง